สวัสดีค่ะ วันนี้ วันนี้กลับมาพบกับแม่หมออีกแล้วนะคะสำหรับนี้เป็นคลิปการพยากรณ์นะคะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีของชาวราศีธาตุลมนะคะ อันได้แก่ชาวราศี เอ่อ ตุลกุมภ์แล้วก็เมถุนนะคะ ประจำเดือนมีนาคม สองห้าหกสาม นะคะว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธาตุลมประจำเดือนมีนาคมนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ก่อนการพยากรณ์เสมอทุกคลิปแก๊ปจะพูดเสมอว่ามนุษย์ทุกคนมีกรรมเป็นของตัวเอง ตัวแก๊ปเองก็มีกรรมเป็นของตัวเองนะคะ ดังนั้นการพยากรณ์ตรงนี้เป็นการพยากรณ์ทั่วไป แก๊ปไม่ได้จำเพาะถึงบุคคลหนึ่งหรือบุคคลใดนะคะ ถ้าใครอยากดูส่วนตัวเดี๋ยวตรง description แก๊ปจะทิ้งรายละเอียดทุกๆอย่างไว้ทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่าครูต่างๆ โปรโมชั่นต่างๆ ไอ ดี ไลน์ แล้วก็ Facebook เป็นช่องทางติดต่อสอบถามเพื่อจองคิวในการพยากรณ์ส่วนตัวนะคะ แก๊ปขอเป็นตัวแทนในการจับไพ่ด้วยค่ะว่า ความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุลมในเดือนมีนาคมนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ แก๊ปขอ energy จากไพ่ด้วยค่ะ เจ็ดดาบ หนึ่งถ้วย เฮ้อทำไมคะคุณณัฐมน อัศวินถือไม้เท้า สี่ถ้วย แล้วก็ได้ไพ่ Wheel of Fortune โอ้ยชาวธาตุลม มันเกิดอะไรขึ้นคะ ทำไมไพ่มันขึ้นว่ามันเป็นเดือนแห่งการส่องอ่ะ มันเป็นเดือนแห่งการแอบส่อง มันเป็นเดือนแห่งการแอบดู มันเป็นเดือนแห่งการแอบแอบชอบ มันเป็นเดือนแห่งการแบบ แอบอะ แอบดู แอบส่อง แอบแค้น แอบโกรธ แอบชิงชัง แอบหมั่นไส้ <laughs> หรือเปล่า พลังงานหน้าไพ่มันขึ้นเป็น story นั้นนะคะว่ามันเป็น moment ช่วงจังหวะเดือนที่คุณแอบอะ แอบในความหมายคือแอบนั่นแอบนี่แอบนู่นแอบทุกอย่าง ไม่ใช่แค่ความรักนะ เป็นการแอบสังเกต เป็นการแอบดู เป็นการแอบนู่นนี่นั่นนะคะ ไพ่ขึ้นเป็น moment ในช่วงจังหวะของเดือนที่ แอบนะคะ เสร็จแล้วพลังงานหน้าไพ่ขึ้นในเรื่องราวของความรัก แก๊ปมองว่า เออคุณไปรักคนที่เขาไม่ได้รักคุณแล้วหรือเปล่า ชาวธาตุลมจ๋า แต่เหมือนคุณมีการส่อง คุณมีการแอบดูใครบางคนที่เขาแบบอยู่ไกลโพ้นกับเราอะนะ อยู่กันคนละที่ แต่เขาคนนั้นอาจจะเป็นคนที่มีพลังงานที่ทำให้คุณรู้สึกว่า คุณตกหลุมรักอะ คุณรักมาก คุณโหยหามากหรือเปล่า แต่เหมือนไพ่ขึ้นว่าเขา ในตอนนี้คือแบบ อาจจะเป็น vice versa นะ หรืออาจจะสลับกันนะ แต่เหมือนเหมือนไพ่ขึ้นว่าแบบ อืม เดี๋ยวก่อน ขอไพ่ขยายสิ สี่ถ้วยจ๋า สี่ถ้วยซ่อนอะไรเอาไว้ คุณณัฐมน กุมแน่เลย อะไรคะพี่ สี่ถ้วยซ่อนอะไรเอาไว้ แก้วขอไพ่ด้วยค่ะ แปดดาบ เด็กถือถ้วย มีคนที่อายุน้อยกว่านะ สองถ้วย แล้วก็เนี่ยไพ่ The Strength เนี่ย คือจริงๆไพ่ขึ้นเป็น story ว่าประมาณว่า คุณดันไปแอบชอบแอบรักคนที่เขาไม่ได้รู้สึกตรงกันกับคุณนะคะ ชาวธาตุลมถ้าเป็นเรื่องจริง ถ้าไม่ใช่ก็ขออภัยด้วยนะ แต่พลังงานหน้าไพ่ขึ้นว่าคุณได้ไปแอบรักแอบชอบเขา แอบปิ๊งก็ได้เหมือนกัน แต่เหมือนเขาไม่ได้รู้สึกแบบเดียวกับที่เรารู้สึกเลยอะค่ะ แต่มันเหมือนคุณสองคนมีกรรมอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณต้องรู้สึกโหยหาเขาขนาดนี้นะ ถามว่าเขาโหยหาคุณไหม แก๊ปมองว่าแค่คิดอะ แค่นึก แต่ไม่ถึงขั้นโหยหา แล้วก็ไม่ถึงขั้นแบบจินตนาการในความสัมพันธ์ เท่ากับชาวธาตุลมหรือเปล่า <gasps> ด่าได้แต่อย่าแรง แก๊ปอ่านตามหน้าไพ่นะ เออ แต่เหมือนหน้าไพ่ขึ้นเป็นแบบนั้น เป็นอารมณ์นั้น เป็นโมเมนต์นั้นว่า เหมือนคุณรู้สึกอยู่ฝ่ายเดียวอะ เหมือนคุณรักข้างเดียวอะนะคะ เออ เจ็ดดาบซ่อนอะไรเอาไว้ คุณแอบอะไรคะ ชาวธาตุลม คุณแอบซ่อนอะไรเอาไว้ แก๊ปขอไพ่ขยายหน่อยสิ คุณแอบซ่อนอะไรเอาไว้คะ The World The Empress คุณเป็นคนที่ซ่อนความรู้สึกตัวเองเก่งมาก อัศวินถือดาบ ปากบอกไม่ แต่ใจบอกว่า เก้าดาบ โอ้โห ไพ่กระจาย The Tower แล้วก็ได้ไพ่ Queen of Pentacles เนี่ย จริงๆ คุณแอบรู้สึกกับใครบางคน ในบางท่านในบางรายอาจจะ อาจจะแสดงความรู้สึกของตัวเองออกไปให้อีกฝั่งรับรู้แล้ว แต่พลังงานหน้าไพ่ขึ้นว่าแบบ อกหักดังเปรี้ยเลย <chuckles> คือ คือเขาไม่ตอบอะไรเลยอะ คือเขาเป็นโมเมนต์ว่าเขานิ่งมาก คือ คือ คือเขาฟัง เขาไม่ได้ปฏิเสธ แต่เขาก็ไม่ได้ตอบตกลงหรือเปล่าในบางท่านในบางรายนะคะ ไพ่ขึ้นเป็นโมเมนต์นั้นนะ อืม แต่ทำไมไพ่ขึ้นน้ำหนักเป็นเหมือนคนแบบ คนแอบรักแอบชอบ ไม่ใช่คนที่มีความสัมพันธ์เลยอะ แก๊ปขอไพ่ด้วยค่ะ แล้วคนมีคู่ล่ะคะ ถ้าในเมื่อเปิดไพ่มาแล้ว มันไปแนวคนโสดขนาดนี้ แก๊ปขอตั้งไพ่ใหม่สำหรับคนมีคู่ของชาวธาตุลมเนี่ยค่ะ ว่าไพ่จะขึ้นเป็นลักษณะไหน แก๊ปขอไพ่ด้วยค่ะ สองเหรียญ The Hangman หนึ่งไม้เท้า The Fool สิบดาบ จริงๆ ในบางท่านในบางราย คุณอาจจะกำลังประสบ ประ ประสบปัญหาด้านความรักอยู่ในตอนนี้ หรือว่าก่อนหน้านี้ พลังงานหน้าไพ่ขึ้นว่า บางครั้งการที่คุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่ บางครั้งมันก็เสมอภาค บางครั้งมันก็ไม่เสมอภาค บางครั้งมาดูเหมือนเป็นความรัก บางครั้งมาดูเหมือนเป็นความเอาใจใส่ แต่บางครั้งมันก็เหมือนไม่ใช่ บางครั้งมันก็เป็นอารมณ์ว่า คุณต้องรอคอยใครบางคนที่ ต้องมอบความรักให้คุณน่ะ เหมือนลึกๆ คุณรู้ว่าในสัญชาตญาณของคุณ คุณรู้ว่าความสัมพันธ์นี้ มันมีการให้มากกว่าได้รับเกิดขึ้น แต่คุณก็ยังยืนอยู่จุดนั้น ไพ่เจ้าขาเล่าเรื่องให้แก๊ปฟังอีกหน่อยค่ะว่าเป็นยังไง อัศวินถือถ้วย หนึ่งดาบ ในบางท่านในบางรายอาจจะมีการพูดกันแบบตรงไปตรงมาแล้วในความสัมพันธ์นี้หรือในความรู้สึก แต่สุดท้ายแล้วมันก็เป็นการทะเลาะเบาะแว้ง แล้วก็หาจุดจบของความสัมพันธ์นี้ไม่ได้เสียที ในเดือนนี้มันเป็นห้วงอารมณ์ที่เกิดความไม่เข้าใจกันอยู่บ่อยครั้ง ทะเลาะกันอยู่บ่อยๆ แล้วก็เป็นโมเมนต์ว่าอะไรๆมันไม่ได้อย่างใจ อย่างที่ปรารถนาไหม พลังงานหน้าไพ่ขึ้นว่ายังคงมีปัญหาแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนถึงขั้นอาจจะมีเกณฑ์เลิกรัก เลิกรากันไปได้เลยในบางโมเมนต์นะคะ แก๊ปขอไพ่หน่อยสิคะ ไพ่ต้องการบอกอะไรอีกไหม สองไม้เท้า คิงถือเหรียญ คิงถือดาบ The Emperor คุณน่าจะมีแฟนเป็นข้าราชการหรือเปล่านะคะ หรือเป็นคนที่แบบมีเกียรติมีชื่อเสียงไหม ได้ไพ่หกดาบ แก๊ปมองว่าในความสัมพันธ์ ถ้าเป็นเรื่องจริงนะ พอเขามีปัญหากับคุณปุ๊บ แทนที่เขาจะปรับตัว แทนที่เขาจะปรับจูน ไม่เลย ไพ่ขึ้นว่าเขากลับไปคุยกับคนเก่าของเขา คนที่เขารู้สึกว่า เขาเคยมีความสัมพันธ์กันมาก่อน แล้วแอบไปคุยกันแบบไม่ลับๆด้วยนะ คุยกันแบบเปิดเผยด้วย คุยกันปรึกษาหารือกัน รู้ใจกันอะไรกัน ชนิดที่ว่าแบบ อาจจะกลับไปคบกันด้วยซ้ำในบางท่านในบางรายในบางกรณีนะคะ ไพ่เจ้าขา ไพ่ต้องการบอกอะไรอีกคะ สิบเหรียญเนี่ย คนที่เคยมีความสัมพันธ์กับเขามาก่อนหน้าที่เขาจะมาเจอคุณ The Star แล้วก็ได้ไพ่หกถ้วยเนี่ยชัดเลย ถ้าเป็นเรื่องจริงตามไพ่คือ เขารู้สึกว่าการที่เขากลับไปหาคนเก่ามันไม่อึดอัด การที่เขากลับไปหาสตอรี่เก่าทำให้เขารู้สึกว่า เขาได้เป็นตัวเองอะนะคะ เขารู้สึกว่าเขาไม่โดนบังคับ พลังงานหน้าไพ่จึงแค่ว่าในโมเมนต์นี้ใน story นี้ เขาจึงอยากจะวนกลับไปหาคนเก่า แล้วคบกันแบบเปิดเผย จริงจังด้วยนะ แต่ความโชคร้ายก็บังเกิด เพราะว่าหน้าไพ่ขึ้นว่า คนเก่าของเขาที่คนของคุณกำลังจะกลับไปหาเขา ป๊าด ถ้าเป็นจริงตามหน้าไพ่ เขาก็มีเป็นตัวเป็นตนอยู่แล้วนะเนี่ย มันไม่ใช่ความรักสามเศร้า มันไม่ใช่การแย่งชิง แต่มันเป็นความสัมพันธ์ที่เป็น Friend with benefit มากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟน แต่จุดๆๆกันได้ในบางกรณีหรือเปล่า พอไพ่ขึ้นว่าแบบคนที่มีความผูกพันกันมากๆถึงขั้นแบบ เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้เลยนะคะ ขอพลังงานหน้าไพ่ขึ้นให้กับคนมีคู่หน่อยค่ะ ว่าตอนนี้ คนในความสัมพันธ์ของชาวธาตุลมคิดยังไงกับชาวธาตุลมคะ แก๊ปขอไพ่ด้วยค่ะ อัศวินถือดาบ สี่เหรียญ The Justice เด็กถือดาบ แล้วก็ได้ไพ่ The High Priest คือเขาก็มองว่าในความสัมพันธ์นั้นน่ะ ก็เขากับคุณมันไม่สามารถที่จะไปกันได้จริงๆอะนะ ในความรู้สึกเขาคือเขารู้สึกว่ามันทะเลาะกันมากเกินไป มันมีปัญหากันบ่อยเกินไป นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่มีปัญหากัน เรื่องเล็กๆน้อยๆก็หยิบมาเป็นประเด็น ให้ต้องมีปัญหากันอยู่เสมอ เรื่องใหญ่น่ามีไม่มี แต่เรื่องนิดๆหน่อยๆ เอามาเป็นประเด็นให้ทะเลาะกันและพูดไม่จบไม่สิ้นด้วย ในบางกรณีนะคะ ไพ่จึงขึ้นนะคะว่าในโมเมนต์นี้เขารู้สึกกับชาวธาตุลมประมาณว่า ถ้ามันไม่ดีก็ขอพักเบรกก่อนแล้วกัน เขายอมถูกตราหน้าเพื่อที่จะกลับไปอยู่ในความสัมพันธ์กับคนเก่าๆ ทั้งที่รู้ว่ามันผิด ดีกว่าต้องมาแบบฝืนอยู่กับคุณต่อไปในระยะเวลานี้ เพราะมันไปต่อไม่ได้จริงๆ มัน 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 มันสุดทางจริงๆนะคะ <sighs> ปวดหัวเลย ถ้าเป็นเรื่องจริงนะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากเลยค่ะ ทุกๆยอด Subscribe ทุกๆยอดกดไลค์ ทุกๆยอดคอมเมนต์เลย ทุกๆอย่างคือกำลังใจอย่างดีมากๆนะคะ สำหรับวันนี้กลับไปแล้ว ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ บ๊ายบาย